สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะแนะนำการใช้งานแอป SEND เพื่อสั่งอาหารออนไลน์ ก่อนอื่นก็ให้คุณทำการติดตั้งแอปพลิเคชัน SEND จาก App Store หรือว่า Play Store หลังจากที่คุณได้ทำการติดตั้งแล้ว ก็มาที่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดแอปขึ้นมา ในการเปิดใช้งานแอปพลิเคชัน SEND ครั้งแรกเนี่ยคุณต้องทำการอนุญาตให้ SEND เข้าถึงพิกัดเครื่องของคุณก่อนถึงจะสามารถใช้งานได้ คุณสามารถ อนุญาตตลอดเวลาหรือ อนุญาตแค่ครั้งเดียว แล้วในครั้งต่อไปก็ให้ถามตลอดเวลา หรือไม่อนุญาตเลย ถ้าไม่อนุญาตเลย คุณก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานแอป SEND ได้ ในที่นี้แอป SEND ปลอดภัย เราแค่ต้องการพิกัดมาคำนวณระยะทาง ของร้านอาหารที่อยู่ใกล้ คุณว่ามีกี่ร้านนะครับ เมื่อ SEND ปลอดภัย ผมก็อนุญาตให้เขาเข้าถึงแอปได้ตลอดเวลา ตรงนี้ หลังจากที่คุณเข้ามาสู่หน้าจอแอป SEND แล้วคุณก็จะเห็นร้านค้าที่อยู่ในรัศมี 10 กิโลเมตร นะครับ หากคุณต้องการสั่งอาหาร คุณก็คลิกที่ร้าน แต่เดี๋ยวก่อน คุณยังไม่ได้เป็นสมาชิก SEND เขาจะไม่ยอม คุณต้องทำการสมัครสมาชิกก่อน ถึงจะสั่งอาหารได้ การสมัครสมาชิกก็ให้คุณมาที่ แฮมเบอร์เกอร์เมนูตรงนี้ที่อยู่มุมขวามุมซ้ายบน ทำการคลิก จากนั้นเลือก เมนูสมัครใช้บริการ ในการสมัครใช้บริการ SEND นั้น คุณสามารถเลือกได้ทั้งหมด 3 แบบ ไม่ว่าจะเป็น สั่งอาหารออนไลน์ เปิดร้านค้ากับ SEND เพื่อขายอาหาร หรือสมัครเข้ามาเป็นไรเดอร์ เพื่อส่งอาหาร ในที่นี้ผมสาธิตการสั่งอาหารออนไลน์ ผมจะทำการสมัครสมาชิกเป็น สั่งอาหาร เมื่อมาที่หน้านี้แล้ว SEND ต้องการข้อมูลจากคุณ 3 อย่าง นั่นคือ สิ่งแรกชื่อของคุณ ตรงนี้ผมใช้ชื่อผมแล้วกันนะ สิงโต username และก็ password คือสิ่งที่คุณต้องเอาไปกรอกเพื่อเข้าสู่ระบบ คุณจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ในที่นี้ผมตั้งเป็น Singto เป็นสิงโตนะครับ แล้วก็รหัสผ่าน 1 2 3 4 สมัครใช้บริการ ตุ่ม คือ user ซ้ำ นะ SEND เขาจะไม่ยอมถ้าเกิดว่า user ของคุณไปซ้ำกับคนอื่น คุณต้องเปลี่ยนใหม่ นี้ผมเปลี่ยนเป็น สิงโต 77 แล้วกัน รหัสผ่านเหมือนเดิม สมัครใช้บริการ ตุ้ม จะเห็นว่าตอนนี้สมัครใช้บริการได้แล้ว ก็จะพาเรามาที่หน้าเดิม เหมือนเดิมให้เราไปที่เมนูแฮมเบอร์เกอร์ตรงนี้ แล้วทำการคลิกเลือกเมนูที่ 2 เข้าสู่ระบบ เลือกสั่งอาหาร หลังจากนั้นก็ให้คุณสมัครนำ username ที่คุณสมัครเมื่อสักครู่นี้มากรอกเพื่อเข้าสู่ระบบ เมื่อกี้นี้ผมเป็น Singhto นะครับ 77 รหัสผ่านผมคือ 1 2 3 4 คลิกที่เข้าสู่ระบบ ตุ้ม เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมได้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว และผมก็จะเห็นร้านอาหารที่อยู่ในรัศมีใกล้ๆผมนี้ไม่เกิน 10 กิโลเมตรนะครับ ก็จะมีร้านค้ามากมายเลย หากคุณต้องการสั่งอาหารทำไงล่ะ ก็หาร้านค้าก่อนว่ามื้อนี้คุณจะกินอะไร ร้านประจำมีไหม ถ้าร้านค้าเยอะหายากให้คุณมาที่เมนูด้านบนค้นหาร้านค้าแอป SEND ก็จะพาคุณมาหาร้านค้าละคุณต้องการร้านไหนล่ะ มื้อนี้ผมต้องการกินส้มตำผมก็ร้านไหนร้านออนซอนยกตัวอย่างนะเป็นร้านออนซอนผมก็พิมพ์ออ่าง เพื่อหาร้านออนซอนนะเจอละร้านออนซอนตำแซ่บตรงนี้ ผมก็ทำการคลิกตุ้มเราก็จะมาที่ร้านออนซอนแล้วก็เมนูอาหารของร้านก็จะอยู่ในนี้นะครับ ทั้งหมดเลย ก็มีมากมีน้อยก็ลองเลือกดูนะครับ ก็มีรูปภาพให้ดูทีนี้วันนี้ผมอยากกินอะไร ถ้าเกิดว่าเมนูเยอะผมก็เลือกไม่ถูกผมก็เที่ยงนี้ผมอยากกินต้มเล้งต้มเล้งแซ่บผมก็กดต้มเล้งแซ่บจากนั้นคลิกที่อาหารผมจะสั่งมากี่ถุงกี่ชามดีแล้วก็สัก2แล้วกันปรากฏเพิ่มสินค้าไปในตะกร้า ตอนนี้เราได้ต้มเล้งแล้วไปอยู่ในตะกร้าแล้วเห็นไหมครับ ไม่พอถ้าเกิดต้องการสั่งเพิ่มก็กลับมาที่หน้าตรงนี้แล้วก็ค้นหาอีกรอบนึง กินอะไรบ้างกินไก่ทอดอ๋อสั่งไก่ทอดจิ้มที่ไก่ทอดไก่ทอดสักสองกล่อง2ถุงส้มตำด้วยครับสั่งส้มตำนะ2โอเคเมื่อคุณเลือกอาหารได้พอแล้วนะครับเพียงพอเรียบร้อยแล้วจากนั้นฉันจะยืนยันออเดอร์ของฉันทำไงคุณก็มาที่ตะกร้าตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าอาหารที่คุณสั่งก็จะมาปรากฏที่หน้าตะกร้าสินค้า ก็จะรวมราคาอาหารและก็ค่าส่งในเวลานี้ณเวลานี้นะครับค่าส่งอยู่ที่9 บาทนะครับตรงนี้เมื่อคุณทวนอาหารเรียบร้อยแล้วคุณทำการสั่งอาหารก็ให้คุณทำการสั่งซื้ออาหาร ในการสั่งครั้งแรก SEND จะถามเบอร์โทรของคุณนะครับ เพื่อยืนยัน และก็เพื่อสะดวก ในการไปส่งกรณีที่ไปถึงบ้านคุณแล้ว คุณ ไม่ว่างหรือคุณติดธุระ ก็จะพนักงานก็จะโทรเข้าไป เพื่อยืนยัน หลายๆสิ่งหรือว่ายืนยันออเดอร์ก็จะใช้เบอร์นี้นะครับ ในการแต่ว่าเบอร์เนี้ยก็กรอกแค่ครั้งเดียวครั้งแรกนะครับ โอเค ให้คุณทำการ บันทึก เบอร์ของคุณ ลงไปนะครับ ผมก็บันทึก 0 8 9 7 0 3 7 จากนั้นทำการบันทึกข้อมูล โอเค บันทึกเบอร์สำเร็จ กดสั่งอีกรอบนึง ปึ้ม กรุณายืนยันออเดอร์นี้อีกครั้งนึงนะกดยืนยัน ปึ้ม คุณได้สั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว และ คำสั่งซื้อของคุณก็จะถูกส่งไปที่ร้านค้า ในระบบของ SEND นะครับ เมื่อร้านค้ากดรับออเดอร์ นะครับออเดอร์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกำลังปรุงอาหาร เมื่อร้านค้าทำอาหารเสร็จ ไรเดอร์หรือคนส่งเนี่ยไปรับอาหารที่ร้าน ตรงนี้ก็จะทำงาน นะครับ เมื่อออเดอร์ถึงมือคุณแล้วก็สำเร็จ นะคุณก็สามารถ ปิดแอปได้นะครับ จะกลับมาติดตามรายการสั่งซื้อของคุณ ก็สามารถมาดูได้ที่ประวัติการสั่งซื้อ ก็จะมีรายการสั่งซื้ออาหารของคุณอยู่ตรงนี้ นะครับ การใช้งานแอป SEND ก็มีประมาณนี้ครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ ยังไงก็ฝาก แอป SEND สั่งอาหารออนไลน์น้องใหม่นะครับ ไว้ในมื้อพิเศษของคุณอีกหนึ่งมื้อ นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ